ในรถยนต์หรือมอไซค์จะมีไฟหน้าเพื่อส่องวัตถุข้างหน้าเพื่อความปลอดภัย ส่วนในเรือจะมีไฟเดินเรือแค่ 5 ดวง ไม่ได้มีไฟหน้าเหมือนกับรถยนต์หรือว่ามอไซค์ถ้าเราดูจากรถยนต์ในถนน ไฟหน้าจะส่องให้มองเห็นในระยะ 100-200 เมตร สมมุติถ้าเราติดไฟหน้าบนสะพานเดินเรือ ระยะ 100 หรือ 200 เมตร ก็ยังไม่พ้นหัวเรือ มองไม่เห็นอยู่ดีติดไฟก็ไม่มีประโยชน์ ในทะเลเราจะมองเห็นเรือตรงข้ามในระยะ 5 ไมล์หรือ 10 ไมล์หลบอย่างช้าสุดก็ 2 ไมล์ถ้าจะหลบ100หรือ 200 เมตร แบบรถยนต์ยังไงก็หลบไม่ทัน บนเรือไฟเรือเดินเราจะกำหนดให้มีแค่ 5 ดวง มีสีเขียวกับสีแดง เพื่อให้มองเห็นทิศทางของการเคลื่อนที่ของเรือเป้าหมาย เช่นถ้าเรามองเห็นสีแดง แสดงว่าเรือวิ่งจากขวาไปซ้าย หรือถ้าเราเห็นสีเขียว แสดงว่าเรือเป้าวิ่งจากซ้ายไปขวาทำให้นายยามบนเรือตัดสินใจได้ ถ้าเราเห็นสีแดงมาเราก็ต้องหลบขวาตามกฎ แต่ถ้าเราเปิดสปอตไลท์ส่องไปที่ตัวเรือเป้า แสงไฟก็จะสะท้อนกลับมาทั้งสีขาวและสีเขียวทำให้แยกไฟและทิศทางของเรือเป้าไม่ออก กฎการเดินเรือสากลเลยกำหนดไว้ว่าให้ใช้ไฟเรือเดินแค่ 5 ดวง เพื่อป้องกันการสับสนของการคาดการณ์ทิศทางของเรือเป้าหมาย จะติดไฟหน้าหรือไฟประเภทอื่นๆ นอกจากไฟเรือเดิน 5 ดวงนี้ไม่ได้ นอกจากจะไม่ปลอดภัยแล้วยังผิดกฎการเดินเรือด้วย